ไม่ไม่คือ
ผมก็ซื้อได้นะ
อันนี้เหรอ
อืม
จับได้นะครับ
กูตัวงอแล้วเนี่ยไม่ชอบมากเลยว่าเราใจไม่ดีอะค่ะ
ผมก็พกมา อยากมีความรักแต่ว่าเป็นความรักที่ไม่สมหวัง
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการวัยกระเตาะ
สวัสดีจ้า ไว้
อยู่กับเซฟนะคร
อัยู่กับแอนนาค่ะ
บ อ่าแล้ววันนี้คือเซฟกับพี่แอนก็
ใช่
มีหนุ่มหล่อ import มาจากชายทะเลนะครับผม
ใช่จากชายทะเลอ่าวไทยจ้า
สดจากทะเลเลย
เออ
เออ
แนะนำตัวสิ
อ่าสวัสดีครับพิกนะครับสุประชัยโรจน์หัตถยการครับผม
อ่าเราเกริ่นด้วยความว่ามาจากชายทะเลเนาะ
ใช่ครับ
ใช่
เออ
จากที่ไหนเอ่ย
ทะเลบางแสนเลยครับผม
โอ้ยหาด
อี
หาดวอนครับอาหารทะเลเด็ดมากใช่
วอนนภาใช่ไหมเออ
พ่อค้าเด็ดมากครับนี่
เอ อแล้วเราเด็ดปะ
ผมเด็ดกว่าทุกคนแน่นอน
เออ ไม่ไม่คือ
จริงๆชื่อเป็นชื่อเป็นหาดบางแสนเลยครับแต่ว่าหาดวอนก็คือเป็นที่เอาไว้แบบนั่งชิลมากกว่าคนจะชอบไปหาดแถวหาดวอนใช่
พี่แอนก็อันนี้คือหาดวอนนภา
ใช่ครับหาดวอน
ใช่
วอนอะไร
วอน
วอนโดนตีน แล้วที่บางแสนคือแบบมีอะไรแบบเด็ดๆบ้าง
บางแสนก็ ก็จะมีหลายอย่างส่วนมากเป็นอาหารทะเลแล้วก็จะมีพวกข้าวหลามหนองมนเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยครับ
ไม่ชอบมากเลยว่าเราใจไม่ดีอะค่ะ
เอาผมก็พกมา
เดี๋ยวค่อยดูกันนะทุกคนเดี๋ยวค่อยดูข้าวหลามกัน
ไปไปไป
อันนี้ข้าวหลามแต่อันนี้งูหลาม
บอก
อันนี้คือแม่งูเหลือม เขาบอกว่าที่บางแสนก็มีอาหารทะเลสดๆเนาะแล้วก็ข้าวหลามหนองมนที่แบบดัง
ใช่ครับ ใช่ข้าวหลามหนองมนที่ดังๆแล้วก็ขนมจากอะไรพวกนี้ครับที่จะเป็นแบบดังในในดังในบางแสนดังในชลบุรีเลยใช่ครับ
ๆอ่าเอาจริงพี่กับแพนก็เคยไปเที่ยวบางแสน
เคยไปมาแล้วค่ะมีมหาลัยมหาลัยหนึ่งคุณเซฟเขาวนแม่งยันเช้าไปเลยค่ะวนอยู่นั่นแหละ
มหาลัยมหาลัยอะไร
เอามหาลัยนั้นแหละมีอยู่ที่เดียวที่บางแสนนะ
ขับขับหลงหรือว่า
ขับหลงแบบเราเออขับหลงมันมืด
เอาขับหลง
บ้านเขาอยู่วัดวน
มันมืด
วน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 
วนวนวนไม่คือนั้นแบบว่าไปหาพี่แอนที่ร้านเนาะ
ใช่
แล้วบอกพี่แอนอยากไปทะเลว่ะ
ไปเลย
ไปเลย
ไป
ปิดปิดตามปิดร้านเลย
ทำไมถึงบางแสนล่ะครับ
ใกล้
ก็ใกล้ที่สุดใช่
ก็ใกล้ที่สุด
ใช่
ใช่ใกล้
อ่า
ไม่คือว่ารู้สึกว่ามันใกล้นะการท่องเที่ยวฝรั่งมันไม่ค่อยเยอะมากเออมันยังแบบ
อ๋อใช่ หรือว่าติดใจอะไรบางแสนหรือเปล่าครับเลยไปแต่บางแสน
อยากไปหาน้องพีก็แหละ
อ๋อ โอเค
จะถามว่าแล้วตอนที่พีกอะเรียนอยู่ที่บางแสนเรียนอะไรอยู่
อ่าตอนมต้นก็เรียนเป็นโรงเรียนปกติเนี่ยแหละครับแต่ว่าพอมปลายเนี่ยไปเรียนสายอาชีพแทน
อ่ะเล่าต่อเรียนคณะอะไร
เรียนคณะอาหารและโภชนาการครับผม
อืม แสดงว่าทำอาหารเก่ง
เออทำอาหารได้ดิ
ใช่ทำได้ครับอร่อยมาก
ต้องชิมแล้วป้ามึง
Okay.
ใช่
ชิมนี่หมายถึงชิมอาหารหรือว่า
ชิมอาหารสิจะไปชิมอย่างอื่นได้ยังไงล่ะ
นี่ก็ล่อเข้า
เราก็รอดไปด้วยส
ไอิเราก็ลอกซะด้วยสิ
เออแล้วแบบอาหารที่เราถนัดในการทำนี่คือแบบอะไรบ้าง
อ่าเป็นอาหารพวกอาหารยุโรปแล้วก็เบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
สปาเกตตี
อ่าสปาเกตตี้พิซ้ซ่าสเต็กอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้
อุ้ยอาหารที่เธอพูดถึงเนี่ยผู้จัดการเธอชอบกินเลยใช่หรอ
ใช่พี่โฟงชอบกินมาก
คนก็จะแบบ feel จากยุโรปคุณโฟก็ชอบมาก
แล้วเบเกอรี่ทำอะไรเบเกอรี่
เบเกอรี่ก็ทำพวกขนมพวกคุกกี้บราวนี่อะไรอย่างเงี้ยครับพวกเบเกอรี่ทั่วไปใช่พวกเค้กใช่ครับ
ใช่หรอ หรือคราวหน้าต้องเอามาฝากพี่ๆบ้างแล้วนะเนี่ย
ได้เดี๋ยวครั้งหน้าวันเกิดใครผมทำเค้กวันเกิดให้ได้เลย
อ๋ออ๋อความนั้นมันเกิดเธอนี่อ๋อไม่ใช่ของคุณดัมก่อนแล้วของเธอใช่ปะ
ใช่ผม
อ่าเดี๋ยวทำเค้กแบบ
พฤศจิกา
ทำเค้กให้ได้เลย
อ๋อแสดงแล้วเพราะว่าเราเรียนในสายอาชีวะเนี่ยมันจะต้องแบบฝึกงานใช่ไหม
อ่า
ใช่ใช่ครับอ่าฝึกงานก็ได้ไปฝึกงานที่โรงแรมที่พัทยาครับผมแล้วก็ได้ไปอยู่แผนกครัวได้ไปทำอาหารให้ลูกค้า
คือถ้าเราเป็นคนเป็นคนปรุงเองอะไรเองเลย
ใช่ครับเป็นคนปรุงเองเป็นผู้ช่วยผู้ช่วยเชฟเนี่ยแหละครับแต่ว่าแบบเหมือนเขาอยากให้เราได้ประสบการณ์เขาก็เลยแบบเออให้เราเป็นลูกมือของเขาเลยอะไรเงี้ยมาคอยช่วยคอยทำเสิร์ฟให้ลูกค้าเลยครับ
อ่า อ่าเป็นไงสนุกไหมตอนนั้น
สนุกมากเหนื่อยมากๆแบบตื่นเช้าทำงานบางทีก็ต้องทำ late ทำ late เงี้ยครับแบบเหนื่อยสุด
แล้วเราอะอยู่บางแสนใช่ปะแล้วเราไปฝึกงานที่พัทยาไกลกันมากปะ
ๆก็ไกลอยู่ครับประมาณห้าสิบกิโลได้ครับห้าสิบกิโล
ไปคือภาคที่โน่นเหรอ
ใช่ครับไปอยู่ที่หอที่นู่นเลย
อ่า
อืมครับ แล้วตอนที่ฝึกงานในโรงแรมอะต้องมีเรื่องที่เล่าในโรงในที่เราฝึกงานแบบอ้าวเสียว
อ๋อก็
เล่ามา
ก็ตอนที่ฝึกงานนะครับก็คือที่โรงแรมใช่ไหมครับมันก็จะมีเป็น locker เป็น locker room เอาไว้สำหรับเปลี่ยนเสื้อผ้า
คือห้องของพนักงาน
ใช่พนักงานแยกชายหญิงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเอาไว้สำหรับเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนยูนิฟอร์มอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ผมก็จะมีเจอพี่คนนึงที่เขาอยู่อีกแผนกหนึ่งพอเวลาผมเดินผ่านเขาอะไม่รู้ว่าบังเอิญหรือความตั้งใจก็คือว่าเวลาเดินผ่านตอนเลิกงานทีไรอะก็จะเจอเขาทุกรอบ
นะ นะคนละ
เจอทุกรอบเจอทุกรอบแล้วเขาก็แบบเวลาผมเดินผ่านเขาแบบ
เออ
อุ้ย
เออ
ทำไงนะขอทีทำไงนะ
เนี่ย นี่เลย
มึงด้วยสิมึงด้วยมึงต่อด้วยสิ
แล้วเขาจะมองแบบ อันนี้คือประตูใช่ไหมครับแล้วผมต้องเดินผ่านเข้าไปในช่องล็อกเกอร์ของผมเขาก็มองมองไล่จนแบบพอผมเริ่มถอดเสื้อผ้าถอดอะไรปุ๊บเหลือกางเกงในตัวเดียวเพราะว่ามันเป็น
อืม
ฮะมีตัวเดียวเลยเหรอ
โอ้
ใช่เพราะว่าแบบต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าไง
มึงแป๊บนึงแป๊บนึงกูตัวงอแล้วเนี่ย
No.
ทำไมเราถึงต้องไปถอดเหลือเพียงตัวเดียวด้วยอ่ะ
เขาเปลี่ยนเขาผู้ชายไง
ใช่ผู้ชายก็คือใช่
ก็ตอดเลยเพราะ
มันเป็นห้องแบบแยกของชายหญิง
ใช่ต้องแต่งตัวไง
ใช่ใช่ครับก็คือแบบด้วยความเป็นผู้ชายเขาคงไม่ได้อายอะไรกันอยู่แล้วพอตอนผมเหลือเกงในตัวเดียวปุ๊บผมก็แบบ
เออ
สัมผัสได้ถึงรู้สึกอะไรวะผมหันไปผมแบบเห็นแล้วหางตาหางตาเห็นแล้วสบตาก็ด้วยนะสบตาอืมผมแบบ
อ๋อคือส่องส่อง
โดนส่องใช่
เธอคิดมากเปล่าผู้ชายผู้ชายมองกันอ่ะ
แอบถ่ายหรือเปล่าแอบถ่ายปะ
แต่มันไม่ใช่ครั้งเดียวไงพี่
จริงเหรอ
<laughs> ใช่มันไม่ใช่ครั้งเดียวครับแบบก็
แล้วเขาไม่แอบถ่ายเราอย่างนี้ปะ
ไม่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 มีถ้าแอบถ่ายผม
อืม
ชี้หน้าด่าเลยเออชกเลย
ชกเลยชกเลย ชกแล้วต้องแตก
ผมก็ท้าตีหัวนะ
เออใช่ก็เป็นเรื่องแบบว่าเออเฮฮากันไปนะที่รักที่ทำงานแล้วมี
อืม
ใช่
อีกไหมนอกจากเรื่องนี้
เอ่อนอกจากนี้ก็แบบเป็นเรื่องทั่วๆไปแล้วครับไม่ไม่ได้มีอะไรมากแต่ว่าเรื่องนี้คือแบบเหมือนจะหนักสุดเลยตอนที่อ่าใช่แล้วก็อ๋อแล้วก็พอทำงานเนี้ยก็แบบมีคนมาจีบแบบทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายทั้งอู้นู่นนี่นั่นอ่ามา
อ่า
อืมเลิศ
จีบมาจีบมาจีบว่าแต่เราก็รักตัวเองซะด้วยไง
อ่าเราก็ฮอตไปด้วยสิ
ไม่เผลอตัว
อืม
พี่แอนก็เห็นก่อนที่จะพี่จะมาพี่แอนก็ส่องในจีเห็นมีการแบบลงรูปเหมือนประกวดมาด้วยปะ
อ๋อใช่ครับมีประกวดแล้วก็มีเดินแบบครับผม
อืม
อันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นที่จะเข้าเข้าสู่วงการ
อ่าใช่ครับใช่ก็ได้ก็เลยได้มีโอกาสมาเล่นซีรีส์ครับผมแล้วก็มีพี่โฟเป็นผู้จัดการ
อ่า อ๋อ
เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้คุณโฟกนี่เป้ง
ใช่ก็คือใครสนใจจะติดต่องานน้อง
ใช่ก็ต้องติดต่อผ่านพี่โฟ
ที่คุณโฟ
อ่าพี่โฟก
ก
ใช่
ได้เลยใช่นะครับผมอ่าแล้วตอนที่ที่ประกวดมีเวทีอะไรบ้างนะตอนนั้น
อ่าตอนนั้นถ้าเกิดเป็นเวทีใหญ่จริงๆก็คือ มิสเตอร์ Universe Thailand
มิสเตอร์ยูนิเวอร์
ของปีที่แล้วใช่ครับ
ก็คือชายล้วนในนั้นประกวด
ใช่ชายล้วนครับ
แล้วก็พอเล่ามาเดี๋ยวนี้มันก็พาเสียวอีกแล้วสิไปประกวดชายล้วนอะไรมันก็ยังไงบ้างไหนเล่าสิเพราะว่าในกองประกวดมันก็ต้องมีแบบว่าเล่ามามันเจอเหตุการณ์อะไรยังไงบ้าง
อ่า ก็ อ่าถ้าเกิดเป็นเหตุการณ์แบบเด็ดๆแล้วพอผมช็อกแบบงง stun ไปเลยก็จะแบบเหมือนเดินเดินอยู่อย่างเงี้ยแล้วเขาเหมือนหิ้วกระเป๋าก็เดินเข้าไปเข้าแยกย้ายเข้าห้องไปแต่เขาไม่ได้อยู่ห้องเดียวกับผมนะอ่าผมก็แยกย้ายเข้าห้องก็เดินไปถุงยางตกปึ๊กลงมาเพราะว่า
โอ้
คนที่ประกวดด้วยกันนะครับอ่
อ๋อ
อ๋อคือคนที่มาเข้าร่วมประกวดด้วยกัน
า ใช่
ทางถุงยางอนามัยตก
ตกปุ๊บแต่ว่าในนั้นมันมีแค่
แต่ว่า เปรี้ยวนะเธอถ้าแบบว่าผู้ชายหมดเลยแต่ก็พกถุงยางอยู่อ่ะก็ ก็ปกติปะ
ปลอดภัยไว้ก่อนไง
ใช่ปลอดภัยไว้ก่อนเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าพีคเนี่ยชื่อว่าพีคและอันนี้คือเหมือนกับที่แบบได้ข้อมูลมาตัวเองเคยอ้วนมาก่อนปะ
ใช่ครับเคยอ้วนมาก่อนอ้วนมากตั้งแต่เด็กมาคือตั้งแต่จำความได้คือ
มีมีแบบมีมีรูปไหมอ้วนๆอ่ะ
อ่ามีครับมี
อ่าคือรูป
อาจจะขึ้นให้
แล้วแอง
อ่า
แบบนี้มาก่อนไงต่อ
อ่าพออ้วนเสร็จปุ๊บก็ด้วยความเราอ้วนตั้งแต่เด็กอ้วนตั้งแต่แบบเราจำความได้แล้วก็แบบเป็นเด็กอ้วนมาอยู่แล้วครับ
อืม
เป็นเด็กอ้วนเด็กอ้วนมาตลอดอะไรเงี้ยแล้วพอช่วงนั้นอยากมีความรัก
อ๋อ ความรักมันพาเพลินว่า
ความรักใช่แต่ว่าเป็นความรักที่ไม่สมหวังเท่าไหร่
โอเค
เพราะว่าด้วยความที่ว่าเราอ้วนอ่ะ
อืม
ผู้หญิงก็คงจะไม่ชอบหรอกผู้หญิงก็ไปชอบแบบคนหุ่นดีๆอะไรอย่างนี้อ่าใช่ผมก็เลยแบบอยากรู้ว่าถ้าเกิดผอมมาหน้าตาจะดีแค่ไหนอ่ะ
อืม อ่า
ก็ลดมาเรื่อยๆลดมาเรื่อยๆจน ตอนนี้เลยครับแล้วตอนนี้ก็มีคุมอาหารมีอะไรบ้างเพื่อไม่จะไม่ให้ตัวเองน่ะกลับไปอยู่จุดนั้นแล้วใช่
แต่พี่เห็นในจีเราก็หุ่นดีซะด้วยสิ
นั่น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 
นั่นแน่นั่นแน่แสดง
นั่นแหละ
คุณทางทางบ้านอยากให้เปิดไหมคะ
ว่า
โชว์หน่อยค่ะ โชว์หน่อยอืม
โอ้ยอะไรอีกเหรอ
อืมอยากจะเห็นข้าวหลามหนองมนซะแล้วสิ
จับได้นะครับ จับได้นะครับจับได้นะครับ
อ้า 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 เลิศ
อันนี้คือจากอ้วนๆลดได้ขนาดนี้ถูกไหม
ใช่ครับแต่ก่อนเคยหนักหนักสุดในชีวิตที่จำได้คือหนึ่งร้อยสิบโล
โอ้โหเยอะมากนะ
ใช่แล้วต่อแล้วลดเหลือเจ็ดสิบห้าภายในระยะเวลาประมาณปีหนึ่งหนึ่งปีคือ
โอเคโอ้ลดประมาณยี่สิบกว่าโลได้ปะ
เก่งนะ
อ่าใช่ครับประมาณยี่สิบเกือบสามสิบโลได้
ลดยังไง
ก็คือคุมอาหารแล้วก็เข้าฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยครับแบบก็มีพี่ที่รู้จักเขาเป็นเทรนเนอร์เขาเลยแบบเห็นว่าแบบสอนแต่เขาไม่ได้คิดตังค์อะไรเราก็คุมอาหารไปด้วยแล้วก็ฟิตเนสไปด้วยควบคู่กันไป
สอน คือ สุดท้ายคือเหตุเริ่มต้นของการลดความอ้วนคืออกหัก
อกหักแล้วก็ อยากจะมีความรักบ้างอ่า
อ่าพี่แอนอกหักมั้งปะ
กูให้พวกก็เหนื่อยแล้วก็ไม่เห็นจะบอก
ไม่จริงอ่ะคือพี่แอนไม่ได้อกหักไงที่คุณซื้อเขาอ่ะ
ผมผมก็ซื้อได้นะผมก็ซื้อได้นะ
อ๋อ
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าผมไม่ได้ให้
กูถอนเงินกูถอนเงินกูถอนเงิน
นี่มันดีขึ้น
ขึ้นมาเลย
เกินเลย
แต่ว่าผมไม่ได้ผมไม่ได้ให้ตัวผมให้ใจ
โอเค
รักออกแบบไม่ได้
รักออกแบบไม่ได้โอเค negative
แล้วถ้าอย่างพี่เนี่ยถ้าลดบ้างเราจะเป็นยังไงเนี่ย
ดูดีมากพี่เซฟก็คือแบบโครงหน้าพี่เซฟดีอยู่แล้วคือแบบลดมานี่ ดูดีสุดๆอ้าว
ความจริงสิพิก ขอความจริง
อ้าวดีพี่เซฟเนี่ยถ้าเกิดลดความอ้วนมานี่ หล่อ
เอ
อ่า
อ แล้วคนนี้ได้ยังไง
พี่แอนถ้าลดมานี่ดาราตกงานหมดเลยนะชชมพู่ชิดซ้ายยาย่าชิดขวาเลยอย่างนี้
เพราะนางตัวใหญ่เลยลูกลงนะ
ไม่ตอนนั้นลดลดน้ำหนักแล้วอ๋อลดน้ำหนักแล้วลดน้ำหนักแล้ว
โอ้
ให้เขาหน่อย
ให้ต้องให้บ้าง
อ่าสเปคของพี่เองคือไม่ตายตัวแบบว่าด้วยความที่แบบเรา บางคนเราชอบเขาเขาไม่ชอบเรามีสเปคไปก็เท่านั้น
อ่า อ่า
อ่าผมก็เลยแบบชอบคนที่เขาชอบเราชอบคนที่เขารักเราดีกว่าอ่าแล้วก็เลย
แสดงว่าแบบพี่ก็มีสิทธิ์อะสิ
เพราะว่า
เธอสเปคไม่ตายตัวไง
อ่าใช่ ดี เอ็ม ได้เลยครับ
ใช่เพราะว่าฐานแฟน ฐานแฟนคลับของพวกเราอ่ะคือจะเป็นแบบนี้ไง
แรงมาก อยากเซฮายน้องบ้างได้ไหมอะไร
ได้ say hi ได้ครับผม
ได้ น้องได้ขึ้นให้
เออ
ได้ครับขึ้นเดี๋ยวขึ้น ไอ จี ให้ตรงนี้เลยครับ
แล้วที่บัญชีก็ด้วยไหม
แล้วที่บัญชีเดี๋ยวเอากันหลังไมค์
อ่าแล้วปกติทุกวันนี้คืออยู่อยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่ชลบุรี
อ่าพี่ตอนนี้พิกอยู่บางแสนครับชลบุรีบางแสนใช่ครับ
อืมก็คือแล้วแล้วโอกาสที่จะขึ้นมาที่กรุงเทพก็คือมาทำงาน
ก็คือมาทำงานมาถ่ายงานมาออกกองอะไรเงี้ยก็จะเข้าเข้ากรุงเทพมาครับ
ก็บ่อยอยู่ถูกไหม
ใช่ช่วงนี้บ่อยบ่อยอยู่ครับทุกอาทิตย์เลยก็เลยมาทุกอาทิตย์ทุกเสาร์อาทิตย์ส่วนมากอะไรเงี้ย
อ่าวันนี้ก็ทำให้เราได้มามาเจอกับพวกเราอะไรอย่าง
ใช
ใช่ใช
่
เงี้ย่ใช่
อยู่ที่บางแสนคือไปไหนบ้างแบบว่าพบเจอได้ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็ถ้าเกิดที่ที่พิกเจอพิกได้บ่อยๆก็จะเป็นแถวถ้าเกิดเป็นตอนเช้าก็จะเป็นตลาดหนองมนตลาดหนองมนคือแบบดังมากในในชลบุรีตอนเช้าก็จะมีตลาดสดพี่ก็จะชอบไปซื้อหมูปิ้งกินตอนเช้าใช่
เออ ก็ชอบกินหมูปิ้ง
ใช่ชอบกินหมูปิ้ง
<laughs>
พี่แอนกินไม่ได้พี่
ไม่ไม่ได้ ไม่ได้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 พูดไปเรื่อยเซฟอะ
ถ้าเกิดตอนเย็นๆมืดๆก็จะเจอแถวหาดวอนอ่าไปนั่งเล่นไป
อืม
กินกาแฟบ้างไปหากินขนมกินข้าวอะไรแถวนั้นครับ
เมื่อที่ที่พี่เคยไปกับพี่แอนเนาะแบบตอนกลางคืนเนาะ
อืม
ใช่คนก็จะนั่งเต็มใช่เรียงยาวเลย
มันมีเออนั่งเต็มเลยเขาแบบเอาเสื่อไปเองโต๊ะนั่งไปเอง
อ่าใช่เอาเสื่อไปเองเอาโต๊ะใช่ครับ
กินเนาะ
ของกินเยอะใช่ครับ
เราต้องเคยไปกินอะไรไปกินยำไปกิน
กินยามที่เราเดินริมทะเลไงที่ไปจอดรถตรงนั้นน่ะ
ใช่ จอดรถแล้วก็เดินไปกินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ยำอาหารทะเลเด็ดมากที่บาง
ใช่ใช่อาหารทะเลอร่อยจริงน่าน่าไปแล้วก็ไม่ใช่แค่เด็ดแค่อาหารทะเลคือเด็ดที่
ใช่ครับ
ผู้ชายที่บางแสนก็หล่อแบบนี้อะค่ะ
ผู้ชายที่บางแสนก็เด็ดเหมือนอาหารที่บางแสนแหละ
อ๋อ
แล้วพริกแล้วเด็ดไหม
เด็ดสุดในบางแสนแล้ว
อ๋อเสีย
อ่ะได้ข่าวว่าที่บอกว่าขึ้นมากรุงเทพบ่อยๆที่ว่ามาถ่ายงาน
อ่าแล้วก็มามาออกกอใช่มาถ่ายซีรีส์ใช่ครับ
ถ่ายถ่ายซีรีส์ ก็คือมีตอนนี้คือมีถ่ายทำงานอยู่ใช่ป่ะ
อ่าตอนนี้มีถ่ายเรื่อง Boy of God อยู่ครับลูกรักพระเจ้า The Series ครับผม
อ่ารักพระเจ้าอืม
ก็ฝากติดตาม
ติดตามได้
น้องพีคด้วยนะครับอ่าแล้วบทเป็นหมี่นะครับผมในเรื่อง Boy of God ครับ
ชื่ออะไรหมี
หมีชื่อหมี
หมี่ หมี่
จากพีคไปหมี
หมี่หมี่หมี่
อ๋อจาก
บะหมี่บะหมี่อ๋อ
อ๋อหมี โทษโทษจากพีคไปหมี
แต่เนี่ยหมี่แต่เนี่ยหมี่
ยังไม่ใช่หมี
ก่อนจากกันเนาะ
จากแล้วหรอ
เออเจอกันอีกเยอะเจอกันอีกเยอะเจอกันอีกเยอะใช่
เรื่องเยอะใช่ เพราะว่าคุยกันของน้องพีก็ดีกับพวกเรา
ใช
อ่าสนิทกั่น
เจอกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ก็ฝากน้องพีคด้วยนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนเลยก็ได้ครับผม
โอเค
ครับอ่าติดตามได้ที่ เดี๋ยวทิ้ง ไอ จี กับ TikTok ไว้ตรงนี้เลย
Okay. โอเค
อ่า
แต่ธรรมเนียมของรายการของเราอ่ะเวลาผู้ชายมาออกการจะต้องพูดคำว่า
อู้เสียว
ใช่ไว้ก็ต้องอุ้ยเสียว
คือพี่กับพี่แอนจะพูดคำว่าไว้ก็ต่อแล้วเราก็จะโอ้เสียว
อ๋อ อุ้ย
เอา
อะไรอย่าง
เสียว
เสียว
งี้ อ่ะพร้อมไหม
พร้อมไหม
สามสองหนึ่งไว้ก็ต่อ
ไปกันต่อ
โอ้ยเสียว
กับบ่อยๆนะครับบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยัเออ
บ่อยๆนะคร บ บ่อยๆนะครับคลางบ่อยๆครับ
วันนี้ก็คือคุยกับน้องพิกมาแบบเยอะมาก
ใช่
ใช่
รู้จักกันแบบทุกซอกทุกมุม
ใช่
ไปจนถึงมุมของล็อกเกอร์เลย
มุมล็อกเกอร์เลยได้
มนรักล็อกเกอร์
รักร้อนหลังล็อกเกอร์
อ่ารักร้อนหลังล็อก
ใช่
เออใช่โอเควันนี้ก็แบบว่าดีใจนะที่ที่ได้แบบมารู้จักกับน้องพิก
เกอร์ ครับเหมือนกันครับผมเดี๋ยวกัน
เออแล้วก็
ใช่ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากๆที่มาเป็นแขกรับเชิญให้กับรายการของเราแล้วก็ขออภัยนะถ้าแบบว่าแย่หรือว่าพี่แอนไปเอามือไปจับพี่ต้องขออภัยอย่างมากเลย
นี่มันจะมาไปแจ้งความจับพี่แล้วไปจับสัมผัสเขาเมื่อกี้
เออ
ไม่ชอบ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 
เออ
เออชอบชอบชอบ
มันมามาจับนะ
เอาอีกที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  เออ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 
แน่แน่แน่
อ่ะยังไงก็สุดท้ายนี้ก็คือฝากรายการของพวกเราด้วยรายการวัยกระเตาะนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามเซฟพี่
ครับผม
แอน
แอนแล้วก็น้อง
น้อง
น้อง
พี
พีคครับ
พีค
ด้วยนะครับผมพบกันใหม่นะครับผม
ผม
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กับรายการวัยกระเตาะ อุ้ยเสี่ยวด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย
วัยกระเตาะ
เออเสียว